ใต้ฟ้าสีตะกั่วและขุนเขาหิน เอ็ดมันด์ ช่างตีเหล็กจอมพลัง ทำงานหนักรุ่งสางยันค่ำ เขาตีดาบแลกเหรียญทองจากอัศวิน สำหรับเขา ยิ่งดาบคมเท่าไหร่ กระเป๋าก็ยิ่งหนักเท่านั้น เขามองดาบเล่มงามด้วยตาเป็นประกาย ไม่ใช่เพราะภูมิใจในฝีมือ แต่เพราะรู้ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นทองกองโตในหีบไม้ใบเก่า รวยแต่ไร้สุข เอ็ดมันด์ยอมนอนบนฟางเปียกใต้หลังคารั่ว ดีกว่าเสียทองซ่อมบ้าน ความสุขของเขามีเพียงสัมผัสเย็นเยียบของเหรียญทองในมือเท่านั้น พายุโหมกระหน่ำจนเตาหลอมระเบิด เอ็ดมันด์กอดถุงเงินแน่นท่ามกลางซากปรักหักพัง เขามองชาวบ้านที่ยืนจ้องด้วยสายตาเย็นชา วันนี้ทองนับพันก็ซื้อบ้านที่อบอุ่น หรือมิตรภาพที่เขาเคยปฏิเสธไม่ได้เลย ข้อคิดท้ายเรื่อง การหาเงินเก่ง คือ ทักษะ แต่การใช้เงินให้เกิดคุณค่า คือ ปัญญา ที่จะคุ้มครองเราในวันที่ฟ้ามืดมิดที่สุด